หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินถึงแม้ว่าวิทยาการจะล้ำเลิศมากขึ้นเรื่อยๆก็ตาม แต่ชาวนาก็ยังต้องอาศัยเขา พวกเราทุกคนมาเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะบอกว่าเราไม่ขอเอาปุ๋ยคนละครึ่ง แต่เราอยากได้ไร่ละหนึ่งพันผมจะถามชาวนาที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นรายการค่าใช้จ่ายในนาของผมเองในรอบที่ผ่านมา
อืม
ทุกคนมีตามนี้ไหม
อืม
มีค่าไถนามีไหม
ไม่
ค่าไถหว่านมีไหม
มี
หว่านข้าวมีไหม ค่าขน
มี
มีไหมมีฉีดปุ๋ยไหม
มี
หว่านปุ๋ยล่ะ
มี
มีค่าปุ๋ยล่ะ
มี
ค่าอะไรเนี่ย ค่าขนส่ง
มี
ค่าเกี่ยวข้าวมีไหม
มี
ค่าขนข้าวเปลือกไปลานซื้อ
มี
เขาเรียกค่าเกี่ยวเบรกใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าแล้วก็ค่าจ้างตากหาพื้นที่ตากเป็นค่าใช้จ่ายได้ไหม
เป็น
ของผมรวมทั้งหมดสองหมื่นบาทคำถามมีอยู่ว่าไร่ละพันแล้วคนที่มีถึงยี่สิบไร่ได้สองหมื่นจากตัวเลขที่ผมบรรยายมาอย่างเงี้ยสองหมื่นช่วยเขาได้ไหมครับ
ไม่ได้
นะสองหมื่นนี่คือค่าใช้จ่ายที่เราจะเอาไปบริหาร เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ถ้าได้ไร่ละพันเราจะได้เท่าไหร่ครับสองหมื่นสูงสุดไปบริหารได้เลยนะครับ แต่ถ้าปุ๋ยคนละครึ่งไอ้สองหมื่นอันเนี้ยบริหารได้ไหมครับ ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นพวกเราถึงขาดทุน เราได้รับการช่วยเหลืออย่างนี้มาเกือบสิบปีแล้วจากรัฐบาลที่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือ อยากได้ไร่ละพันเหมือนเดิมตกลงเอาไร่ละพันคืนมา ใช่หรือไม่ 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 ใช่ขอบคุณครับ